โอเคนะโอเคนะโอเคนะ
สวัสดีครับ
โอเคอ่ะ
ค่ะ พูดถึง
พูดถึงวันนี้กันเนาะแบบว่าเขาบอกว่าวันนี้
งานวันนี้
วัตถุประสงค์การจัดการวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นสวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่วันนี้สละเวลาแล้วก็ให้ความสนใจมาร่วมงานรสดีแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์แห่งความอร่อยนะคะ ก็วันนี้รู้สึกดีใจมากตื่นเต้นด้วยนะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์ของงานวันนี้ค่ะ จริงๆอยากให้เหมือนอยากให้แบรนด์รสดีอะค่ะ เรามีการเชื่อมโยงกับผู้บริโภคของเรามากขึ้นเนาะจริงๆอย่างที่น้องบอกแหละแบรนด์รสดีอะค่ะ เราอยู่คู่ครัวคนไทยมามากกว่า สี่สิบ ปีแล้วเนาะแต่ว่าเวลาพูดถึงแบรนด์รสดีอะค่ะ คนส่วนมากก็จะนึกถึงอ่าเป็นตัวช่วยทำให้อาหารเขาทำอาหารง่ายขึ้นสะดวกขึ้นแล้วก็อร่อยกลมกล่อมเนาะแต่ว่าวันนี้อยากจะมาขอนำเสนอว่าแล้วไอ้ที่มาความอร่อยเนี่ยมันมาจากอะไรนะคะ วันนี้ก็เลยยกเหมือนจำลองเหตุการณ์นะว่ากว่าจะได้มาเป็นรสดีหนึ่งซองเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างนะคะ ก็จะเห็นตั้งแต่ วัตถุดิบเรามีการคัดสรรวัตถุดิบจากธรรมชาติยังไงบ้างนะคะ รวมถึงโซนของอ่ากระบวนการผลิตว่าเรามีกระบวนการผลิตยังไงนะคะ นอกจากที่ทุกคนจะได้รู้จักกับตัวผลิตภัณฑ์มากขึ้นแล้วอะค่ะ ก็เพื่อเป็นการตอกย้ำเรื่องของว่าแบรนด์รสดีอะค่ะ มุ่งมั่นที่อยากจะสนับสนุนสังคมความกินดีมีสุขของคนไทยนะคะ แล้วก็มีโซนให้ชิมอาหารนะคะ อย่างที่น้องไมกี้มีสาธิตไปบนเวทีด้วยก็คือเรามีการทำอาหารเมนูง่ายๆทำยังไงให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อเป็นไอเดียให้กับทุกๆคนนะคะ สามารถนำเอากลับไปทานที่บ้านได้ทำให้ตัวเองกินก็ได้ทำให้คนที่คุณรักกินก็ได้นะคะ เป็นการสร้างสรรค์ช่วงเวลาแห่งความสุขในการทานอาหารค่ะ
จริงๆกับคอนเซ็ปต์ค่ะดินแดนแห่งความอร่อยจากธรรมชาติเออ
เห็น รสดีรสดีอ่ะรสดีอะไรนะ รสดีอะไรที่เป็นรสดีแลนด์เออ
ค่ะ
คอนเซ็ปต์นี้มันมาเป็นมา
รสดีแลนด์คอนเซ็ปต์มันยังไงใช่
รสดีแลนด์คือจริงๆอย่างที่บอกอะค่ะว่าเรายกจำลองดินแดนของรสดีเนาะว่าที่มาที่ไปของความอร่อยมันมีอะไรบ้างวันนี้เราก็เลยแบ่งออกเป็นสี่โซนด้วยกันนะคะโซนแรกก็คือ Farm Zone ก็จะเห็นมีวัตถุดิบไซส์ยักษ์นะคะจำลองมาจากภาพยนตร์โฆษณาล่าสุดของเรานะคะมีทั้งเนื้อหมูส่วนสะโพกนะคะกระเทียมพริกไทยแล้วก็ยังมีรถบรรทุกสีเขียวนะคะถ้าใครได้เห็นโฆษณาชุดล่าสุดก็น่าจะพอจำกันได้นะคะรวมถึงมีโซนที่เป็น Factory Tour นะคะ Factory Farm นะคะอันนี้เราก็จำลอง โรงงานขนาดย่อมๆมาให้อ่าผู้ร่วมงานได้สามารถลองดูว่ากระบวนการผลิตของรสดีเนี่ยมีกระบวนการผลิตยังไงบ้างนะคะผ่านเกมที่เป็น Interactive นอกจากได้รู้แล้วแหละว่าส่วนผสมมีอะไรกระบวนการผลิตเป็นยังไงก็สามารถเล่นสนุกไปได้ด้วยนะคะ
อ่าอ่ะ
ที่อยากรู้เป็นไงบ้าง
ทางนู้นล่ะตอนที่แบบโชว์ฝีมือด้วยอะไรเงี้ยมันรู้สึกคล่องแคล่วนะรู้สึกว่าแบบเออทำแบบโอ๊ยเดี๋ยวรู้จักไอ้นู่นไอ้นี่หลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างสำหรับตัวตัวไมกี้
ก็ จริงๆต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางรสดีก่อนนะครับผมที่ชวนผมมาที่นี่เพราะว่าผมเป็นแฟนพันธุ์แท้รสดีมาตั้งแต่
ขอบคุณค่ะยินดีมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ผมผมใช้มาตั้งแต่เด็กแล้วก็คุณแม่ผมก็ใช้มาตั้งแต่ผมยังเล็กมากๆแล้วแล้วผมก็เป็นคนที่ชอบทำอาหารอยู่แล้วด้วยครับผมก็เลยแบบ เหมือนเวลาผมได้อยู่กับเครื่องครัวอะไรมันก็จะเป็นโซนแบบ feel safe zone ของผมผมชอบทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออส่วนตัวแล้วเราเป็นคนแบบว่าชอบทำอาหารไหมหรือว่ามี
ชอบทำอาหารปกติเห็นเราแต่ทำแต่ขนมอะไรอย่างเงี้ยเรามีแบบว่าทำแบบเป็นกับข้าวที่แบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ พอมันเป็นอาหารคาวอะไรอย่างเงี้ย
ทำครับผมคือจริงๆก็ทำหมดเลยครับทั้งขนมทั้งอาหารเพราะว่าอ่าคุณพ่อผมก็เป็นเชฟด้วยแล้วก็นี่แหละครับผมก็การทำอาหารหรือว่าการเข้าครัวก็มาตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วอะครับอยู่อยู่คู่กับผมมาตั้งแต่เด็กจริง
เออพอมันมีตัวช่วยอย่างรสดีเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เออมันทำให้เราง่ายขึ้นสำหรับเวลาอ่าจะประดิษฐ์เมนูแต่ละขึ้นอ่าแต่ละอย่างขึ้นมาไหม
มันง่ายขึ้น
ๆง่ายขึ้นมากครับผมง่ายขึ้นและอร่อยขึ้นด้วยครับคือเวลามีรสดีเนี่ยคือเอาจริงๆคนชอบบอกว่าเฮ้ยรสดีมันจะดีเหรอมันจะไม่ไม่เพราะว่ารสดีเขาใช้เป็นส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติจริงๆครับผมแล้วก็เขาใช้เนื้อหมูแท้พริกกระเทียอ่ากระเทียมพริกไทยก็เป็นกระเทียมที่มาจากแบบธรรมชาติจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือปลอดภัยยืนยันแน่นอนแล้วก็อร่อยมากๆด้วยผมมาปรุงมาตั้งแต่เด็กแล้วอร่อยจริงๆครับ
อ่าการันตีนะ
อ่ะแต่ว่าวันนี้เป็นครั้งแรกเนาะที่แบบแฟนๆได้ชิมฝีมือ
ใช่ครับผมใช่เป็นครั้งแรกที่ได้ได้ชิมเมนูการทำอาหารของผมแล้วก็โอ้โฮมาทำอาหารจริงจังบนเมนูที่แบบมาทอดมาอะไรนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันต้องขอบคุณทางรสดีมากๆเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ผมก็ทำคลิปมาไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้มาทำบน stage เหมือนกันครับ
ค่ะ
แต่มันจริงจังเลยนะเมื่อกี้แบบรู้สึกว่า
เก่งมาก
รู้รู้ทุกอย่างเลยทุกขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ย
สนุกครับผมผมชอบทำอยู่แล้วด้วยครับ
เอออ่ะ ผู้บริหารใช่ฝากหน่อยว่าปีนี้จะได้เห็นอะไรบ้างสำหรับรสดีจะมีการพลิกโฉมไหมหรือว่าจะมีอะไรใหม่ๆไหมสำหรับแฟน
อะไรใหม่ๆให้
ใช่ค่ะ ก็อยากจะฝากติดตาม คืออย่างที่บอกอะค่ะ รสดีก็ ถ้าพูดถึงตลาดผงปรุงรสอะค่ะ เราก็เป็นแบรนด์อันดับ หนึ่ง ของคนไทยมาอย่างยาวนานนะคะ แล้วก็คิดว่าปีเร็ว ๆ เนี้ยค่ะ เราก็อยากจะสร้างความ เสริมความแข็งแกร่งของธุรกิจเราอะค่ะ ให้มันขยายใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ โดยการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ ก็อาจจะฝากรอติดตามนะคะ เพราะว่าผู้ ความต้องการของผู้บริโภคตอนเนี้ยค่ะ มันก็มีความหลากหลายมากขึ้น ทางรสดีเราเองอะค่ะ เราก็อยากจะออกผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคมากขึ้นเช่นกัน
ปีหน้ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนใช่ไหมอ่
มีแน่นอน
ๆอ่า
าไมกี้จะฝากนิดนึงลูก
ทิ้งท้าย ฝากเชิญชวนแฟนๆหน่อยเนาะ
อ่าเชิญ
ครับผม
กิจกรรม
ฝากกิจกรรมที่นี่ด้วยครับผมเขามาทำเป็นทำเป็นแบบรสดีแลนด์มีจนถึงวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
จนถึงวันที่สามพฤษภาเอ๊ยพฤศจิกายนก็มาได้นะครับผมมาร่วมสนุกกันได้กับรสดีครับผมแล้วก็ที่นี่เขาดีใจเขาใจดีครับผมเขามีของแจกมีของขวัญแจกอะไรเต็มที่มากเลยครับผม
ค่ะ ของเยอะมาก
มาเจอกันได้นะครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
เดี๋ยว insert นิดนึงนะ insert ถ่ายรูปนิดนึง
อ่ะเดี๋ยวขอ insert สักสามสิบวิแป๊บหนึ่งให้ให้สื่อ
ได้ครับ
insert คู่
insert ถ่ายภาพนิ่งนิดนึงนะคะ